ส่วนจิตที่ออกจากร่างนั้นแล้วก็ไปถือกำเนิดเกิดในสถานที่ต่างๆตามอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมของตนที่สร้างไว้มากน้อย เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงมีการเกิดการตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง สับสนปนเปกันไปด้วยความสุขความทุกข์มากน้อยตลอดภพตลอดชาติ นี่เรียกว่าเกิด คือเข้าจิตนี้เข้าไปในร่างใดเรียกว่าเกิดในร่างนั้นๆแต่ตัวจิตเองไม่เคยเกิดเคยตาย หากเข้าไปอาศัยร่างนั้นเมื่อร่างนั้นหมดสภาพแล้วเรียกว่าตาย จิตก็ออกจากร่างนั้นไปสวมสู่กับร่างต่อไปตามบุญตามกรรมของตนจะได้ร่าง ในร่างประเภทใดก็ตาม ร่างเปรตร่างผีร่างสัตว์นรกร่างสัตว์ดิรัจฉาน ประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุจิตนี้ไปสมสู่ไปเกิดได้หมดเพราะอำนาจแห่งกรรมพาให้ไป ไปที่ไหนความทุกข์ ก็ต้องเจือปนกันไปตลอดตามอำนาจแห่งบุญกรรมที่ตนสร้างไว้ในทางใดมากน้อย เช่นผู้สร้างบาปมาก ไปเกิดที่ใดบาปนั้นแหลเป็นฟืนเป็นไฟเผาผู้ทำไปตลอดภพชาตินั้นๆผู้มีบุญก็บุญนั่นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนไปในภพชาตินั้นๆนี่ท่านเรียกว่าวิบากแห่งกรรม คือผลที่เราจะได้รับได้แก่ความสุขความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นจากการทำดีทำชั่ว ส่วนจิตนั้นไม่มีคำว่าตาย แม้จะไปตก นรกหลุมมหันตทุกข์สุดยอดก็ตาม ตกนรกอยู่นั้นไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันก็ตาม ยอมรับความทุกข์ด้วยอำนาจแห่งกรรมชั่วของตนที่ทำมา ตลอดไปเลยจนกระทั่ง กรรมที่ตนทำ อันหนักนั้นค่อย เปลี่ยนตัวเองไปเรียกว่าค่อยหมดสภาพลงไป เพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง ในนรกก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะเป็นโลกสมมุติย่อมอยู่ในกฎแห่งอนิจจังอันเดียวกัน แม้จิตนี้จะไปตกนรก ตามคัมภีร์ท่านแสดงไว้ว่า นรกมีถึง25หลุม หลุมสุดยอดเรียกว่ามหันตทุกข์นั้นเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นมา2 3 4 5จนกระทั่งถึง25หลุม สัตว์ตัวนั้นรายนั้นที่สร้างกรรมหนัก ในเบื้องต้นก็ลงไปตกนรกหลุมมหันตทุกข์นั้นก่อน พอทุกข์นี้ค่อยเบาลงก็เลื่อนขึ้นมานรกหลุมนี้หลุมนี้เรื่อยไปจนกระทั่งถึง25หลุม ล้วนแล้วตั้งแต่จิตดวงเดียวที่สร้างกรรมชั่วช้าละมกใส่ตัวเองแล้ว เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตัวเองตลอดจนกระทั่งถึงสุดท้ายได้แก่ นรก หลุมที่25นี่กล่าวตามตำราที่ท่านแสดงไว้ ตำรานี้ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า คำว่าพระโอษฐ์ก็คือปากของเรานั่นแหละพระองค์ทรงแสดงเองด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์จากความบริสุทธิ์แห่งใจ ที่รู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พอมาถึงนรกหลุมนี้แล้วแทนที่กรรมจะสิ้นไปหมด โดยประการทั้งปวงแล้วยังต้องกลายมาเป็นเปรตอีก คำว่าเปรตมีถึง13จำพวกด้วยกัน จำพวกที่หนัก มากใน กำเนิดของเปรตนั้นได้แก่จำพวกที่ หลุดออกไปจากนรก หลุมสุดท้ายนี้ ที่เรียกว่าเป็นกรรมเบาแต่ก็กลายเป็นกรรมหนักในกำเนิดแห่งเปรตเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไป ถึง13ประเภทแห่งเปรต จากนั้นก็มีอีกประเภทหนึ่ง <coughs> ที่มีช่องทาง จะรับส่วนบุญส่วนกุศลกับบรรดาญาติมิตรพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ทำบุญอุทิศให้ ท่านเรียกว่าปรทัตตุปชีวีเปรต เปรตประเภทนี้ ได้รับ ความเยียวยาได้รับการบำรุง หรือรับการอุทิศให้ แห่งส่วนบุญของญาติพี่น้องทั้งหลาย และพ้นจากโทษนี้แล้ว ก็เรียกว่าพ้นไปจากความเป็นเปรต จากนั้นก็ควรเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดหรือบุญกุศลของตนที่แทรกอยู่เวลานั้นแต่ไม่มีโอกาสที่จะสนองได้เพราะอำนาจแห่งกรรมแห่งบาปนั้นหนักมากก็ยอมฟักตัวอยู่ในจิตนั่นแหละ พอบาปกรรมจางลงไปจางลงไปบุญกุศลที่มีอยู่ภายในใจนี้ก็หนุนขึ้น พอพ้นจากเปรตนี้แล้วไปสวรรค์ได้เลยก็มี <coughs> บางรายก็ไปเกิด เป็นสัตว์เป็นบุคคลประเภทต่างๆตามอำนาจแห่งวิบากกรรมจะจำแนกแจกไป นี่เป็นหลักธรรมชาติแห่งความจริงของสัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ จากจิตดวงไม่ตายดวงเดียวนี้ <coughs> นี่แหละคำว่าจิต ครองอยู่ในร่างของเราทุกคนทุกคนนี้ท่านเรียกว่าจิต <coughs> จิตดวงนี้ไม่เคยมีคำว่าตาย ตั้งแต่ เริ่มแรก ท่านบอกว่าเป็นอจินไตย จิตนี้มีมาแต่เมื่อไรพระพุทธเจ้าไม่ให้คุ้ยเขี่ยขุดค้นหาเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใด สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้บำรุงรักษาจิตใจของตนด้วยคุณงามความดีคือการสร้าง บุญสร้างกุศลนี้นี่เป็นฐานะที่จะเป็นประโยชน์แก่จิตดวงนี้ นี่ <coughs> พูดถึงเรื่องจิต ที่ว่าไม่เคยตาย จิตดวงนี้มีความวุ่นวายส่ายแส่เพราะอำนาจแห่งกิเลสประเภทสำคัญสำคัญฝังอยู่ภายในใจ ผลักดันออกไปให้ดีดให้ดิ้น เพื่อความโลภเพื่อความโกรธเพื่อราคะตัณหาประเภทต่างๆแต่แขนงออกไปหาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระแสของจิตนี้จึงคิดได้ครอบโลกธาตุ ไม่มีขอบมีเขตแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงถึงจะกว้างแสนกว้างลึกแสนลึกยังมีทางวัดกันได้ แต่กระแสของจิต <coughs> ใจแห่งสัตว์ทั้งหลายที่ถูกกิเลสผลักดันออกไปให้คว้าโน้นคว้านี้ยึดนั้นยึดนี้วุ่นวายตลอดเวลานี้ไม่มีขอบเขต แล้ว จิตดวงนี้แหละ <coughs> ที่ได้ประมวลเข้ามา ด้วยเฉพาะอย่างยิ่งคือจิตตภาวนา <coughs> เรียกว่าจะตามร่องรอยของจิตดวงนี้ให้ถึงตัวของมัน <coughs> เพราะจิตดวงนี้พาเกิดพาตายมากี่ภพกี่ชาติแต่รับความทุกข์ความทรมานแสนสาหัสไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันหาร่องรอยไม่ได้เลย จึงต้องได้พิสูจน์ตามหลักธรรม ดังพระพุทธเจ้าทรงพิสูจน์มาแล้วตั้งแต่ เริ่มสร้างพระบารมีเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานั่นก็เรียกว่าเริ่มพิสูจน์เริ่มแกะรอยแห่งความเกิดตายของพระองค์เองเรื่อยมา และทรงปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า <coughs> เมื่อได้ถึงขั้น ถึงภูมิถึงตัวของ ภพของชาติได้สังหารจาก พระทัยลงโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกเรียกว่าเป็นศาสดาขึ้นมาเต็มภูมิ คำว่าศาสดานั้นคือความ เป็นผู้ตรัสรู้เป็นครูสอนโลกชั้นเอกไม่มีใครเสมอเหมือนในสามแดนโลกธาตุนี้ นี่เรียกว่าศาสดาแปลว่าครูสอนโลก ก่อนที่จะเป็นศาสดานั้นทรงบำเพ็ญพระบารมีมา เฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าของเรานี้ทรงสร้างพระบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าขึ้นมา นี่เรียกว่าตามร่องรอยแห่งความเกิดตายของจิตดวงนี้ถึงตัวมันแล้วได้แก่อวิชชาปัจจยาสังขารา ฝังจมอยู่ภายในจิตของสัตว์ให้พาเกิดพาตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ได้สิ้นซากลงไปในคืนวันเดือนหกเพ็ญ เรียกว่าได้ตรัสรู้ขึ้นมาขณะนั้น อวิชชาที่พาให้เกิดให้ตายไม่มีจุดหมายปลายทางนี้ได้สิ้นซากลงไปแล้วในคืนวันนั้นหากเราจะพูดเรียก <coughs> ตามภาษาตลาดของเรา ที่ถนัดใจก็เรียกว่า พระพุทธเจ้า ได้ ประหารกิเลสให้สิ้นซากลงไปแล้วในคืนวันเดือนหกเพ็ญ เผาศพของมันด้วยตปธรรม สุดสิ้นลงไปแล้วเป็นศาสดาขึ้นมาอย่างเต็มองค์ นี่คือจิตดวงที่พาท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรก ที่ตามร่องรอยแห่งความเกิดตายของจิตดวงนี้จนถึงที่สุด เมื่อถึงที่สุด ของจิตดวงนี้แล้วสิ่งคือเชื้อที่พาให้เกิดให้ตายได้ถูกสังหาร บรรลัยลงไปจากพระทัยแล้วกลายเป็นพระจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมาทั้งดวง จิตที่บริสุทธิ์นี้ก็ไม่ตาย เข้าสู่นิพพานนั่น คำว่าเข้าสู่นิพพานนั้น จึงขอเปรียบเทียบให้พี่น้องทั้งหลายฟังพอเป็น ที่เข้าใจ <coughs> แม่น้ำมหาสมุทรดังที่เราท่านได้พบได้เห็นกันทั่วโลกนี้ เป็นที่รวมแห่งแม่น้ำสายต่างๆทั่วแดน <coughs> โลกอันนี้ไหลลงสู่จุดเดียว แม่น้ำสายต่างๆให้ชื่อว่าสายนั้นชื่อนั้นชื่อนั้น เป็นลำดับลำดามา เมื่อแม่น้ำสายต่างๆไหลลงสู่มหาสมุทรทะเลหลวง แล้ว คำว่าแม่น้ำสายนั้นๆก็หมดความหมายไปเรียกได้คำเดียวว่าแม่น้ำมหาสมุทรเท่านั้น นี่ <coughs> คำว่าแม่น้ำสายต่างๆ ก็เราก็ทราบแล้วเช่นอย่าง ในเมืองไทยของเราก็ถือแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพไหลลงไปสู่ทะเลหลวง เมื่อถึงนั้นแล้วก็เรียกว่า แม่น้ำมหาสมุทรคำว่าแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกง เหล่านี้หมดความหมายไปทันที นี่ฉันใดก็เหมือนกัน จิตของท่านผู้บำเพ็ญทั้งหลาย ดังพี่น้องชาวไทยของเราชาวพุทธของเราบำเพ็ญอยู่เวลานี้ ด้วยการให้ทาน ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าให้ทานมากน้อยเพียงไรมานานเท่าไหร่ทั้งที่แจ้งที่ลับมากี่กับกี่กันนี่เรียกว่าการให้ทาน เรียกว่าการสร้างบารมี การรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการ สร้างคุณงามความดี ซึ่งเทียบกับแม่น้ำสายต่างๆของผู้บำเพ็ญทานศีลภาวนา แล้วไหลลงไปสู่ จุดสุดยอด จุดสุดท้าย คือมหาวิมุตติมหานิพพาน ซึ่งเทียบกันได้กับน้ำมหาสมุทรทะเล เมื่อต่างคนต่างบำเพ็ญคุณงามความดีมาก็เท่ากับแม่น้ำสายต่างๆไหลใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาสู่มหาวิมุตติมหานิพพาน เมื่อวาสนาบารมีแก่กล้าสามารถแล้วก็ไหลเข้าถึงมหาวิมุตติมหานิพพาน สายใดก็ตามถ้ายังไม่ถึงก็ไหลมาเรื่อยๆเพราะผู้บำเพ็ญคุณงามความดีซึ่งเทียบกับแม่น้ำลำคลองสายต่างๆไหลอยู่โดยสม่ำเสมอนี่ก็บำเพ็ญอยู่โดยสม่ำเสมอไหลเข้าจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายแล้วได้แก่มหาวิมุตติมหานิพพาน เนี่ยจิตทั้งหลายของท่านผู้บำเพ็ญมาซึ่งเทียบกันกับแม่น้ำสายต่างๆไหลลงมาสู่มหาสมุทรนี่ก็ไหลลงสู่มหาวิมุตติในจุดเดียวกันเมื่อบารมีแก่กล้าแล้ว พอน้ำใจของเราถึงขั้นบริสุทธิ์เต็มที่แล้วเข้าสู่มหาวิมุตติมหานิพพานนั้น เรียกได้คำเดียวว่า มหาวิมุตติมหานิพพาน หรือธรรมธาตุเท่านั้นจะเรียกว่า ผู้นั้นบำเพ็ญผู้นี้บำเพ็ญแม่น้ำสายนั้นแม่น้ำสายนี้จากผู้บำเพ็ญทั้งหลายอย่างแต่ก่อนนั้นเรียกไม่ได้แล้ว เพราะเข้าถึงจุดเดียวจุดใหญ่จุดสุดยอดแล้วเรียกว่ามหาวิมุตติมหานิพพานเช่นเดียวกัน เหมือนกับแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลลงสู่มหาสมุทรทะเลหลวงแล้วเรียกว่าน้ำมหาสมุทรคำเดียวเท่านั้น นี่ก็เหมือนกันผู้บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลาย เมื่อถึงจุดสุดท้ายแล้ว ก็สังหารภพชาติที่พาให้เกิดแก่เจ็บตาย โดย สิ้นเชิงแล้วไหลเข้าสู่มหาวิมุตติมหานิพพาน ทีนี้เราเทียบดู นี่แหละที่ว่าไม่เคยสูญสิ้นไปไหน <coughs> จิตไม่เคยตาย เวลาทนทุกข์ทรมานก็ไม่เคยชิบหายไม่เคยตายตกนรกบกไหม้กี่กับกี่กันก็ไม่เคยตายไม่เคยชิบหาย ทีนี้พอถึงขั้นบริสุทธิ์วิมุตติเต็มที่แล้วก็ไม่มีคำว่าศูนย์ เข้าสู่มหาวิมุตติมหานิพพาน เช่นเดียวกับน้ำมหาสมุทรที่รวมที่เป็นที่รวมแห่งแม่น้ำทั้งหลาย ในที่นั้นมหาสมุทร ไม่ สูญไม่สิ้นไปชั้นใด มหาวิมุตติมหานิพพาน ของจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วก็ไม่มีสิ้นไม่มีคำว่าศูนย์เช่นเดียวกันนั้น นี่แหละจึงเรียกว่ามหาสมุทรก็ไม่มีศูนย์ มหาวิมุตติของจิตดวงที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารมากี่กัปกัน เมื่อเข้าถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่สูญ <coughs> เรียกว่าบรมสุขนี่ อำนาจแห่ง <coughs> การอบรมจิตใจของเรามีคุณค่าประจักษ์ให้เห็นวันนี้เริ่มเทศถึงเรื่องธรรมะปริยัติ กับธรรมะปฏิบัตินั้นต่างกัน <coughs> นี่เข้าถึงขั้นธรรมะปฏิบัติแล้ว